สียงลมหายใจ ไม่ใช่ลมหายใจตัวเอง เป็นเสียง ฮึก ฮึก เบาๆ ใกล้มาก เหมือนมีคนก้มหน้าอยู่เหนือหมอนเขา เขาพยายามจะหันไปดู แต่คอแข็งเหมือนมีมือกดไว้ แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหูซ้าย ช้าๆ ชัดเจน เป็นเสียงผู้หญิงแหบๆ อย่ามาอยู่ พี่ก้องบอกว่าทั้งตัวเขาชา น้ำตาไหลออกมาเองโดยไม่รู้ตัว เขาอยากตะโกน แต่ปากเหมือนถูกปิด เขาทำได้แค่พยายามขยับนิ้วมือให้ได้สักนิด ไม่รู้กี่วินาทีผ่านไป ความหนักนั้นค่อยๆหายไปครับ เหมือนมีอะไรเดินถอยออกจากเตียง แล้วห้องก็กลับมาเป็นอากาศปกติ พี่ก้องสะดุ้งลุกขึ้น เปิดไฟทั้งบ้าน เปิดทีวี เปิดเพลงดังจนลืมป้าศรีที่เคยเตือนเรื่องเสียง เขานั่งอยู่บนโซฟาไม่กล้ากลับไปนอน จนฟ้าสว่าง พอตอนเช้าเขารีบไปดูคลิปที่ถ่ายไว้ คลิปตอนแรกปกติดี ภาพนิ่ง โต๊ะกินข้าวอยู่ตรงกลาง กล้องจับไปถึงครัว แต่พอเวลาประมาณตีสองยี่สิบแปด นาทีนั้น ภาพในคลิปเกิด สั่นเบาๆ เหมือนมีคนเดินผ่านพื้นบ้านให้กล้องสั่น จากนั้นถ้วยน้ำบนโต๊ะค่อยๆเลื่อนเอง ทีละนิด ทีละนิด เหมือนมีนิ้วดันจากด้านหลัง แต่ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นครับ แล้วสิ่งที่ทำให้พี่ก้องหยุดหายใจคือ ไฟในครัวที่ปิดอยู่ มันสว่างวาบขึ้นเองแค่เสี้ยววินาที เหมือนเปิดแล้วดับทันที แต่ในบ้านจริงตอนนั้นเขาจำได้ว่าเขาไม่ได้ลุกไปครัว เพราะเขาขยับตัวแทบไม่ได้เลย เขารีบเซฟคลิปไว้ แล้วเอาไปให้เพื่อนที่ทำงานดู เพื่อนคนนั้นเป็นคนเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติแบบจริงจัง เพื่อนดูแล้วไม่พูดอะไรสักพัก ก่อนจะพูดแค่ประโยคเดียวว่า มึงอย่าอยู่คนเดียวคืนนี้ พี่ก้องเลยตัดสินใจไปถามป้าศรีตรงๆตอนเย็นหลังเลิกงาน เขาเดินไปบ้านป้าศรีที่อยู่ปากซอยครับ แล้วถามว่า ป้าครับ ก่อนหน้านี้บ้านหลังกลางเคยเกิดอะไรขึ้นไหมครับ ป้าศรีเงียบไปนานมาก เหมือนกำลังชั่งใจว่าจะพูดดีไหม สุดท้ายแกถอนหายใจแล้วบอกว่า เอาจริงๆ ป้าก็ไม่อยากให้กลัว แต่เมื่อก่อนมันเคยมีคนอยู่ เป็นผู้หญิง เขาอยู่กับลูกเล็กๆสองคน ผัวไปทำงานต่างจังหวัดกลับมาทีหลัง แล้ววันหนึ่งมันเกิดเรื่อง เขาเสียในบ้าน พี่ก้องถามเสียงสั่นว่า เสีย เสียยังไงครับ